ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาสอนเล่นกับเพื่อนโดยที่ไม่ต้องกด sign in แล้วก็อยู่ในบ้านเดียวกันใช้เน็ตเดียวกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องเอาสองเครื่องนี้ อะไรตัวไหนก็ได้ไปเน็ต ให้มาเชื่อมกันนะครับไม่ก็เอาเน็ตบ้านแหละมาเอาเน็ตเครื่องอื่นก็ได้แต่ต้องเป็นเน็ตเดียวกันด้วยถึงจะเอาได้นะครับ มาครับต้องเอาตัวไหนก็ได้นะครับสร้างโลก นี่ผมจะเอาตัวนี้นะครับ นี่แล้วกดตรงนี้ สร้างโลกไปสร้างโลกใหม่นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะแล้วกดตรงนี้ต้องเปิดนะถ้าปิดจะ เล่นกับเพื่อนไม่ได้ตัวเนี้ย ข้างบนตรงเนี้ย multiplayer game อ่ะต้องเปิดไว้ตลอดกดไปที่เกมแล้วก็ทำอะไรของท่านเตรียมให้หมดเลย ไม่ก็ใส่แอดพวก add-on ใส่พวก builder pack ใส่ก็จะใส่ไปแล้วก็กด create ไปเลย
ไปไหนจะไปไหน
นะครับ แล้วก็รอสักครู่ส่วนตัวนี้นะครับก็ให้ทำการกด play ไป แล้วก็ในแถบเพื่อนจะมีเลข1นะครับไม่ก็
เดี๋ยวจะอาบน้ำพี่ Chaiyo พี่ยิปโตก่อน
ตรงนี้กดเลข1ไปกดไปปุ๊บ แล้วมันจะมีโวนะครับของชื่อเพื่อนคนนั้นไปแล้วก็จะมีชื่อโลก แล้วก็ชื่อ player นะครับกดเข้าไปเลย
เดี๋ยวจะอาบน้ำก่อนอาบน้ำพี่ยิปโตก่อน
นะครับ อันนี้รับประกันได้ว่า Minecraft แท้กับ Minecraft ไม่แท้ทำได้หมดนะครับ
เดี๋ยวก่อนจะอาบน้ำพี่ยิปโตก่อนครับ
ทำได้ ทั้งคู่เลย ครับ
อะไรกันจะตายล่ะ
Minecraft แท้กับ Minecraft ไม่แท้ทำได้นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
แล้วอันเนี้ยมันจะเข้ามันเชื่อมต่อกันเลย
มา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 
มันใช้เน็ตบ้านได้
มามามาโอ้
นี่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้โอ้เป็นไรเป็นไรลูกเป็นไรครับเป็นไรครับ
นี่นะครับ
เป็นไรครับ
นี่แล้วเราก็จะเจอกันนะครับผมก็วันนี้ขอมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ สอนแค่นี้แหละ ไม่สอนมาก นะครับก็ขอ ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ มันได้จริงเนี่ย ดี ไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมเดินไปตีก่อน เนี่ย ดูเลือดของข้างบนเนี่ย จะเป็นคนตี ผมตีนะ ผมตีแล้วมันเลือดมันก็ลดอันนี้เลือดลดส่วนอันนี้ก็เป็นคนตีนะครับก็ วันนี้ขอมีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับโอเค
ไปเอานะ